ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກຳລັງຢູ່ປ່າທຸກຄົນ ເຫົ່າປ່າ ໝາກຳລັງເຫົ່າແລ່ນທຸກຄົນ. ທີມງານເຮົາເອີ້ນໝາເຫົ່າແລ່ນທຸກຄົນເດ້. ໄປຊ່ວງນີ້ບໍ່? ໂອ້ ພົກເຖາະວະ. ໃຫຍ່ບໍ່? ຮະ? ໃຫຍ່ແລ່ນນະ. ຮະ? ໂກນພຸ້ນ
ນະ ເຫັນນະ ດຳໆ.
ເອີ
ຢູ່ນີ້ ທຳອິດນັ້ນ ດຳເອົາເຫັນນະ ກະດາ
ຢູ່ກະວາກນີ້.
ຢູ່.
ກຳລັງຍິງຄົນ ທຸກຄົນ ຍິງປຸ ຍິງປຸ. ຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ.
ແມ່ນຕາຍຄາເລີຍ.
ເອີ
ໃສ່ລູກໂດດ
ຕາຍເລີຍ.
ເອີ ຍັງມີ ຖືກຢູ່ ຖືກແລ້ວ.
ຕົ້ນລຸງມຸດຂຶ້ນເບື້ອງຫຼັງນີ້ຮະ ຕົ້ນເຈົ້າຂຶ້ນເບື້ອງຫຼັງ.
ຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ.
ເອົ້າ
ດຽວມັນຕົກ ດຽວມັນຕົກ.
ບ້າງນະ.
ເອົາໄປ ປູນມາ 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 ປູນມາ.
ໂອ້ຍ ຕາຍ.
ໄປ ໄປ ໄປ. ຮຶບ ຮຶບ ຮຶບ. ບໍ່ ບໍ່ ໄປເວັນເບິ່ງຕົວດຽວກັນ ສອງໂຕລະໝຸນ.
ແມ່ນເນາະ ຈະຍິງເນາະ ຕົວໃຈເນາະ.
ປ້າໄມ້ເກາະຂີ້.
ໄດ້ແລ້ວຕົວໜຶ່ງທຸກຄົນ.
ໂອ້ ແກ່ນທຸກເລີຍ ຫຼວນນີ້ ຊຸມໆ ຢູ່ເຫັນໄດ້ບັດນີ້ນະ.
ນົກ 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 ເຫັນນົກແລ້ວທຸກຄົນ. ໄດ້ແລ້ວທຸກຄົນ ໄດ້ແລ້ວ ຕົກແລ້ວທຸກຄົນ ຕົກແລ້ວ.
ยังคูมันทุกคน ห้องตุกๆ อยู่ ยังคูมันทุกคน
แจ้งบ่ ขี่มาขึ้น
เบิ่ง โอเคบ่ เอาธรรมชาติเนาะ
พอได้เบิ่งอยู่
เจ้าถ่ายนั้นลง นั้นลงคลิปรถฉุกเฉิน
อย่าเปิดนะ ถ่ายคลิป
คลิปเหรอ
ยังมันทุกข์ใช่ไหม คลิปเลย ตัดเมื่อยตัดลงไปเลย
เห็นมีเทิงจำแหงนี่เนาะ เห็นเทิงตรงนี้
เนาะ น้อยๆ เนาะ เอาเรื่องบักกันยังไม่ยากละพืชแล้วจาก
เห็นจำแหงนี่
โชคมันแข็งเนาะ
เข้ม
กว่า ไม่หูนี่ โอ้
ยังบ่ลงเนาะ
เล่นดูไหม
ถ้าเนาะมันตกมาย่างคือเมื่อกี้เนาะ
ได้เล่น ปล่อยเลยเล่น เอาชีวิตพระเจ้าไว้
คือสิอันนั้นเนาะ เมื่อกี้มันย่างขึ้นใช้สองมือนึง ทางล่างก็ใช้งานบ่ได้เลยกี้นี่ ถึกปืนเลย
เอาไว้มันตก มันสี่ขา คือจะตก ตกย่าง คือจะตกเลย
แล้ว
เบิ่งมันตกมันย่างอยู่ไหม
จำจำจำแล้วเนาะ
เล็ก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  มาแล้วขาหลังไม่จริงเมื่อกี้เนาะ ขึ้นก็ได้ไปได้ออกมา
ดอกจะโกบไปทันออกเนาะ บนลงเวลาเนี่ยก็ดอกจะโกบออก
โอ้ ตอนเอาไปผมลิ้นก็มาทุกท่าแล้วนี่คือเดียว กำลังปิ้งพี่น้องเอ้ย
นี่ได้
อย่ามานั่น เพราะว่าอย่ามันเย็น
เนี่ย ถูกแล้วตัวนี้
เอ้ย มันสุกละ
เอาละ กิน
ทางก็คือ
ครกก็ไม่มี ลืม
แจ่วนี่
แจ่วมี
มีแต่มาคิด
ฮะ
เจอ
ตามรถเลย
กินเลี้ยงควายเลย
เราปะแค่ เขาก็มามองค่ะ หัวหน้าขึ้นไปชองเธอลงมาแต่มงอันละชองพาดมดชมเด้บักหลาย
เอาไปมาไปได้ไหม
อ่ะมามาทุกคนเข้าง่ายเข้าง่าย เข้าง่ายปิ้งเล่นมื้อนี้
ก็ไม่ชมมือแล้วแย่ว่ะ <laughs> พอจีนะ
เอาว่าหน่อยนึงเนาะ
มันตำยากเนาะ
น้ำยศชื่อ
มาพี่น้องพี่น้องข้าวกินข้าวกินข้าวนี่เราก็เจอยู่ฮะนะ มัดเชื่อมเดียวไม่เห็นนี่มันเอาลงคุณละบ่น้อง
ลงซื้อ นี่เอาลงซื้อ อันได้ชุกได้
ปะจะดูแต่เทมายันแมน <laughs> นี่ก็เฮ็ดจิบข้าว
เจ้าฮิวลงตอนเจ้าไปเขาเห็นเจ้าฮิว
ที่เขาลืมที่ว่า
แต่จะไปทางน้ำนะ
ดอกกระเจียวแล้วก็ปลาย่างปลาปิ้ง
เอาเข้านี่
ปลาย่างนะ
นะ
มามามา
ครบไป
นี่ก็เฮ็ดเนาะ เขามาที่ยังนี่ขึ้นพอนี่จึกเลย เดี๋ยวโหมาเนี่ยตายเพราะ หิว เอาหลังกลับมา
บ่ไปอ้อมบักผู้เนาะ บ่ไปอ้อมบักเนาะแถวเนาะ
เนี่ยมั้ย
โอ้ มันนี่เยอะ
อ้อมจะไหว
ครับน้องชายเหรอ บ่ เก่งเนาะ
โทรมาอีก
ไม่ลงเวียกอ่ะ บ่ายนี่
เรื่องว้าวเลยมันก็จะมีจะมีดี
เพราะว่า
ใช้มันบน
เขาอยู่ป่าเนาะ จนท้อมจินตนาอย่างใช่ป่ะกับแดนเนาะ
Chôn điều cho nó ai
Ừ?
Chốt điều cho nó ai.
ขอโทษ มันโทษมาบ่ได้
Ta có chốt vớiบ่
ว่าเนาะไปทางกระต้อง